สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวซีรีส์จีนเรื่องปรปักษ์จำนน บอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ใช่แนวจอมยุทธไม่ใช่แนวต่อสู้หรือว่าแนวเทพเซียน มันเป็นหนังรักโรแมนติกนี่แหละ แล้วมันก็จะมีการเมืองด้วย อาจจะดูไม่เข้ากับช่อง yodyut เท่าไหร่ แต่ผมก็ไม่ได้จำกัดนะว่าจะต้องพูดถึงได้เฉพาะหนังจีนกำลังภายใน คือเป็นพวกซีรีส์จีนทั่วไปเนี่ยผมก็ดูได้หมดแหละ ซึ่งพอดูแล้วจะชอบหรือไม่ชอบ ผมก็จะมาแชร์ในมุมมองผมละกัน เรื่องย่อเรื่องนี้ก็คือนางเอกเนี่ยเป็นหญิงสาวที่ทั้งงดงามและเฉลียวฉลาด แต่ว่าจะต้องไปแต่งงานเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีกับอีกแคว้นหนึ่ง ซึ่งคนที่จะแต่งงานด้วยเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นนักรบจอมโหด ที่แย่กว่านั้นก็คือตระกูลของนางกับชายคนนั้นเนี่ยมีความแค้นต่อกัน คือทางฝั่งตระกูลของนางสมัยก่อนเนี่ยเคยไปทำผิดต่อฝั่งนั้น แล้วก็ทำให้ฝั่งนั้นน่ะสูญเสียอย่างมาก เขาก็เลยแค้นตระกูลนางเอกจับใจ ดังนั้นภารกิจของนางเอกก็คือ จะต้องไปทำให้เขาคลายความแค้นลงให้ได้ ที่ผมเลือกดูเรื่องนี้ก็ด้วยเหตุผลง่ายๆเหมือนเดิมแหละ คือเรื่องไหนที่มันมีสาวสวยและมีพากย์ไทยเนี่ยผมก็จะเปิดดูซะหน่อย คือเวลาผมมีน้อยนะ ต้องดูไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย ถ้ามันสนุกเนี่ยงานก็จะไม่ค่อยได้ทำแล้วก็จะเน้นดู แต่ถ้ามันเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะเปิดทิ้งไว้ หรือไม่ก็ปิดเสียงแล้วก็ดูแต่ภาพสาวๆ ซึ่งเรื่องนี้นางเอกรับบทโดยซ่งจู่เอ๋อซึ่งผมเนี่ยชอบแล้วก็ติดตามผลงานมาบ้างนะ ต่อให้ไม่ติดตามเนี่ยมันก็ต้องคุ้นๆหน้าบ้างแหละเพราะว่าแสดงมาตั้งแต่เด็ก ตอนที่มีข่าวว่าจะถูกแบนเนี่ยตอนนั้นก็เสียดายเหมือนกันนะ ดีที่ว่าสุดท้ายก็เคลียร์เรียบร้อยนะก็ได้กลับมา ส่วนพระเอกเนี่ยเป็นหลิวอี้หนิงก็ดูมาหลายเรื่องตายทุกเรื่องมันเป็นอะไร ขยันตายจริงๆหวังว่าเรื่องนี้มันคงจะไม่ตายนะ คือผมยังดูไม่จบดูไปประมาณ 20 กว่าตอนได้ ก็มารีวิวก่อน ผมชอบรีวิวช่วงประมาณเนี้ย เพราะว่าถ้าดูจบแล้วมันจบไม่ดีเนี่ย มันจะรีวิวในอีกอารมณ์หนึ่งเอาอารมณ์ตอนช่วงระหว่างดูดีกว่า นอกจากว่าชอบนางเอกแล้วเนี่ยอีกเหตุผลที่ดูเพราะว่าผมเห็นเรื่องย่อแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจ คือมันดูแหวกแนวจากค่านิยมของซีรีส์สมัยนี้ คือเดี๋ยวนี้มันจะมีแต่แนวนางเอกสายแข็งแกร่งนะมาเพื่อแก้แค้นอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะแบบว่าต้องแบบต่อสู้เก่งต้องเป็นจอมยุทธต้องเป็นผู้นำต้องแบบเจ้าแผนการต้องเคียดแค้น หรืออาจจะต้องไปทำเรื่องยิ่งใหญ่ ประมาณว่าจะพิสูจน์คุณค่าของผู้หญิง โดยการพยายามจะให้เก่งในแบบเดียวกับผู้ชาย แต่แบบนี้บางทีมันก็จะกลายเป็นการไปด้อยค่าผู้หญิงในสาย support สายเรียบร้อยอ่อนโยน สายแม่บ้านสายแม่ศรีเรือนอะไรพวกนี้ให้มันดูไร้ค่า กลายเป็นว่าผู้หญิงจะต้องแข็งแกร่งต้องต่อสู้เก่ง หรือไม่ก็ต้องแสบๆร้ายๆถึงจะดูดี แต่ว่าเรื่องนี้เท่าที่อ่านจากเรื่องย่อ มันดูไม่ได้เชิดชูความเก่งของผู้หญิงไปในแนวทางนั้น มันตรงข้ามเลย ใช้ความนุ่มนวลอ่อนหวานมาสลายความแค้น นางเอกจึงเป็นเหมือนน้ำที่หยดลงหิน ค่อยๆสลายความกระด้างของพระเอกไป มาโทเนี้ยไม่ค่อยเห็นนะ ก็เลยน่าสนใจว่าเขาจะทำออกมายังไง และโจทย์เนี้ยมันยากด้วยเพราะว่าพระเอกเนี่ยเกลียดตระกูลนี้เข้าไส้เกลียดแบบเกลียดมาก และนางเอกจะสยบเขาได้ยังไง ซึ่งถ้านางเอกสามารถละลายหัวใจนักรบอย่างพระเอกได้ ไอ้คนดูอย่างเราเนี่ยไม่ยิ่งละลายเหรอ ผมว่านางเอกเนี่ยจะต้องน่ารักมากแน่ๆ ผมก็เลยดู ซึ่งพอดูแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะจะว่าไปมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกนางเอกจะไปเอาชนะด้วยแผนการซะมากกว่าแล้วพระเอกมันก็ไม่ได้เข้มมากนะแต่ว่ามันก็โอเคเปิดมา 3-4 ตอนแรกเนี่ยผมว่าดีเลย คือหลายเรื่องเนี่ยผมดูมันไม่ผ่านตอนแรกๆเพราะว่ามันจะใช้เวลาปูเรื่องนานและในเรื่องมันจะไม่ค่อยมีอะไรเราต้องมาเสียเวลาทำความรู้จักตัวละครแล้วบางเรื่องเนี่ยตัวละครอย่างเยอะเลยก็จะจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าอันนี้เปิดมาก็เข้าเรื่องเลยแล้วเรื่องก็เข้มข้นใช้ได้ชวนให้ติดตามดีนางเอกก็สวยถูกใจก็เรียกว่าเปิดมาดีเลย ทีนี้พอไปสักตอน5ตอนที่6เป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มอยู่ในเมืองก็จะเข้าเส้นเรื่องแนวรักโรแมนติกไปกันยาวๆเลย แล้วก็จะมีการเมืองด้วย ตรงช่วงนี้จะไม่ได้ตื่นเต้นลุ้นระทึกอะไรก็จะไปช้าๆหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบถ้าใครใฝ่ไปทางบู๊ชอบฉากสงครามช่วงนี้มันจะไม่มีเลยนะมันจะอยู่ในเมืองแบบนี้ไปยาวๆกว่าจะออกจากเมืองน่าจะสักตอนที่สัก 17-18 ได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งเส้นเรื่องความรักในช่วงนี้ก็ดีนะคือมันไม่ได้มีช่วงที่ผมรู้สึกว่าพระเอกงี่เง่าหรือว่านางเอกงี่เง่าคือฉลาดทั้งคู่มันก็เลยดูสบายนะไม่อึดอัดไม่ดราม่าเยอะไม่ได้มีช่วงน่ารำคาญอะไรไอ้พวกตัวละครแวดล้อมต่างๆก็ตลกกำลังดีไม่ได้ดูล้น ส่วนแผนการเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยก็โอเคนะก็ดี เพียงแต่ว่าภาพรวมอาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่ากับสัก 3-4 ตอนแรกที่มันมีเรื่องของสงครามการรบด้วย ผมดูไปสัก20 ตอนเนี่ยเท่าที่ดูก็ยังดีอยู่คาดว่าก็น่าจะทรงนี้ไปจนจบมั้ง ส่วนนิยายเนี่ยผมลองอ่านไปแค่เล่มแรกยังอ่านไม่จบด้วยคือแค่อยากจะรู้ว่ามันต่างจากนิยายแค่ไหนก็ปรากฏว่าต่างเยอะอยู่นะคือนิยายเนี่ยมันจะเป็นแนวต่างโลกแนวย้อนเวลากลับมาแก้ไขเรื่องราวอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็จะมีวาบวิวหน่อยๆก็วาบวิวในแบบผู้หญิงนะเพราะว่าคนแต่งน่าจะเป็นผู้หญิงซึ่งแน่นอนว่าซีรีส์ก็จะต้องตัดฉากพวกนี้ไปอยู่แล้วแต่ว่าไอ้เรื่องพระเอกถอดเสื้อโชว์กล้ามเนี่ยอันนี้มีแน่นอนไม่ต้องห่วงส่วนประเด็นเรื่องมาเกิดในร่างใหม่เนี่ยผมว่าดีแล้วที่ตัดออกไปเพราะว่าแนวนี้มันมีเยอะมากๆเยอะจนซ้ำกันไปหมดแล้วอะผมว่าให้มันเป็นแบบปกตินี่แหละดีแล้วไม่ต้องมาย้อนเวลามาอยู่ร่างใหม่อะไรหรอก ส่วนในด้านอื่นๆนะดารานักแสดงก็ดีนะทั้งตัวพระเอกนางเอก หรือว่าพวกตัวประกอบต่างๆก็โอเคหมดภาพก็คมชัดดีจะมีสีแปลกๆบ้างในบางเมืองซึ่งน่าจะเป็นความตั้งใจเพื่อจะใช้โทนสีนี้เฉพาะเมืองนั้น ส่วน CG เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีนะมีแบบฉากที่แบบปล่อยน้ำจากเขื่อนอะไรเนี้ยผมว่าก็ดูดีพวกฉากรบฉากสงครามมีไม่เยอะแต่เท่าที่มีก็ดูดีเวลาพูดถึงเมืองต่างๆก็จะมีภาพมุมสูงให้ดูไกลๆก็ดูไม่ได้ซ้ำกันดี พวกของประกอบฉากต่างๆคือ production เนี่ยผมว่ามันดูดีดูลงทุนแต่ว่าซีรีส์สมัยใหม่ผมก็เห็นว่าเรื่องอื่นๆมันก็จัดหนักจัดเต็มกันอยู่แล้วนะเหมือนว่ามันเป็นมาตรฐานของยุคนี้ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษมากแต่ก็ไม่ได้ติดขัดอะไร สรุปภาพรวมเท่าที่ดูมาก็ถือว่าดีไปแบบเรื่อยๆไม่ได้รู้สึกว่าเข้มข้นมากแต่ก็น่าติดตามไม่ได้อึดอัดไม่ได้ตับพังหวังว่าพระเอกมันคงไม่ตายตอนจบนะคือดูพระเอกคนนี้มันจะระแวงหน่อยๆนะมันขยันตาย ส่วนประเด็นที่ผมอยากจะดูว่านางเอกเนี่ยจะใช้ความอ่อนโยนดั่งสายน้ำสยบพระเอกที่เป็นนักรบใจแข็งให้เปลี่ยนมาเป็นหนุ่มคลั่งรักได้ยังไงไอ้ประเด็นตรงเนี้ยผมว่ามันน้อยกว่าที่ผมคาดหวังคือพระเอกดูบางไปหน่อยอะดูไม่เข้มไม่โหดเท่าไหร่เหมือนว่าสยบตั้งแต่แรกเห็นหน้าแล้วอะไอ้นี่แพ้คนสวยแต่เข้าใจได้แหละเพราะว่าผมเองก็จำนนตั้งแต่เห็นหน้าเหมือนกันพอดีว่าตรงสเปคเอาเป็นว่าภาพรวมทั้งหมดผมค่อนข้างชอบนะมันดีในแนวของมันอะไรนี้ก็เป็นรีวิวในมุมมองของผมจากเท่าที่ดูมาใครสนใจดูได้ที่ WeTV มีทั้งภาคไทยและซับไทยส่วน iQIYI กับ Netflix เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีภาคไทยหรือยังแต่ว่าน่าจะมีซับไทยอยู่ส่วนใครดูแล้วรู้สึกยังไงชอบหรือไม่ชอบก็มาคอมเมนต์เป็นแนวทางให้คนอื่นเลือกดูได้นะหรือใครมีซีรีส์อันอื่นน่าสนใจที่แบบมีสาวสวยเยอะก็แนะนำได้นะ ปิดท้ายก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยครับไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ